Nissan navara สองจุดห้า อี King Cab เกียร์ธรรมดาปี สองพันยี่สิบเอ็ด โปรโมชั่นของเราที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ รถกระบะ cab เปิดได้สภาพสวยมือแรกไมล์แท้วิ่งแค่ ห้าหมื่น กิโลเท่านั้นค่ะ ติดฟิล์มเรียบร้อย ภายในเป็นเบาะผ้าสีดำ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock airbag พวงมาลัย multifunction กล้องส่องถอย push start เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ฟรีดาวน์ส่ง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สะดวกสบายในการเข้าออกมากๆเลยนะคะ ขึ้นลงสะดวกมากๆเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถสภาพดีจริงๆ ด้านหลังก็กว้างนะคะ ขนของได้เยอะ มีแม็กไลเนอร์พร้อมเลยนะคะ ผ่อน เจ็ดพัน คนซื้อรายรับแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นค่ะ ด้วยเครื่องยนต์ สองจุดห้า สภาพป้ายแดงมี Inspection ยืนยันคุณภาพด้วยนะคะ รถคันนี้ประวัติเกรด A ค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ บ๊ายบายค่ะ